สิบเอ็ด มกราคม การยอมรับอารมณ์เฉพาะตัว พระเจ้าจึงทรงสร้างมนุษย์ขึ้นตามพระฉายาของพระองค์ ปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ด ฉันกำลังยืนคอยรอน สามีของฉันอยู่ที่สถานีรถไฟในเมืองบังกาโลประเทศอินเดีย รถไฟเกิดเสียเวลา ฉันก็ได้แต่เดินไปเดินมา และเริ่มจะอารมณ์เสียมากขึ้น เมื่อเวลายิ่งผ่านไป ในที่สุด รถไฟก็เข้ามาเทียบชานชาลา ในขณะที่รอนกระโดดลงมาจากรถไฟ ความอดทนของฉันก็สิ้นสุดลง ฉันคิดว่าคุณจะไม่มีวันมาถึงแล้วซะอีก ฉันพูดหน้านิ้วคิ้วขมวด ทำไมล่ะ มีอะไรผิดปกติหรอ ทุกอย่าง ฉันบ่น แต่ที่มากที่สุดก็พวกเด็กๆ ฉันบ่น บ่น บ่น ตลอดเวลาที่ขับรถกลับบ้าน ขณะที่รอนอาบน้ำ และขณะที่เขาทานอาหารเช้า คุณรู้ไหมว่าปัญหาของคุณคืออะไรโดโรธี รอนถาม อะไรนะ ปัญหาของฉันเหรอ ฉันมองไปที่เขาอย่างไม่เชื่อสายตา ใช่ โดโรธี ปัญหาของคุณไง รอนหัวเราะ คุณกำลังพยายามทำตัวเป็นพระเจ้ากับลูกของเรา คุณพยายามทำให้พวกเด็กๆเป็นเหมือนอย่างคุณ ไม่มีทางหรอกที่พวกเด็กๆจะกลายเป็นคนที่จริงจัง ทำงานหนัก หรือทำอะไรก็ทำสำเร็จได้ในทันทีเหมือนกับคุณน่ะ พวกเขาไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นแบบนั้น ทำไมคุณไม่เลิกพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพวกเขาล่ะ ฮึม ฉันส่งเสียงคำราม บางทีคุณอาจจะถูกนะ ฉันไม่อยากจะยอมรับเลย แต่นั่นมันก็คือสิ่งที่ฉันได้พยายามทำ คือฉันพยายามสร้างเด็กๆให้เป็นเหมือนกับตัวฉัน มันจะเป็นไปได้อย่างไร ในเมื่อพวกเด็กๆต่างก็แตกต่างกันไป ทุกอย่างดีขึ้นมาก เมื่อฉันหยุดที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงพวกเด็กๆ และเริ่มที่จะยอมรับพวกเขาในการที่เขาเป็นบุคลิกพิเศษอย่างที่เขาเป็น ฉันได้เรียนรู้ว่าคนเราอาจจะแตกต่างกัน แต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ผิด ทางเดินชีวิตของแต่ละคน อารมณ์เฉพาะตัวและบุคลิกภาพ เป็นสิ่งที่เป็นมาแต่กำเนิดอยู่แล้ว หรือจะพูดอีกอย่างคือ นั่นเป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างเรามา ลองเปิดหาความหมายของคำเหล่านี้ Sanguine Choleric Melancholy และ Phlegmatic ความหมายของคำเหล่านี้ทำให้คุณนึกถึงใครบางคนที่คุณรู้จักหรือเปล่า ลองค้นคว้ามากขึ้นเกี่ยวกับอารมณ์เฉพาะตัวเหล่านี้ พระเจ้าทรงสร้างเราแต่ละคนแตกต่างกันไป มีความเป็นตัวเองเฉพาะทั้งอุปนิสัยและอารมณ์ มันไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเพื่อให้เป็นไปตามภาพที่คนอื่นมองเรา ขณะเดียวกัน เราก็ไม่ควรคาดหวังให้ผู้อื่นเปลี่ยนแปลงตัวเขาให้เป็นไปตามภาพที่เราวาดไว้ในใจ